สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้เราพบกันวันพฤหัสที่ ห้า สิงหาคม เราจะมาเรียนกันในเรื่องเกณฑ์การจำแนกหลักฐานที่พบในท้องถิ่น คำว่าท้องถิ่นนะคะก็หมายถึงพื้นที่ที่มีขนาดเล็กนะคะ เช่นชุมชน หมู่บ้าน อำเภอ หรือจังหวัดนะคะ เป็นที่ที่มีกลุ่มคนและก็วัฒนธรรมที่สืบทอดคล้ายๆกันนะคะคุณก็ได้เคยอธิบายไปแล้วนะคะสำหรับแหล่งศึกษาท้องถิ่นที่พบใกล้ๆนะคะ อาจจะเป็นโบราณสถานนะคะ ห้องสมุดนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะบอกประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นนั้นได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ เราก็ต้องอาศัยหลักฐานทั้งสองอย่างนะคะ ก็คือหลักฐานที่เป็นชั้นต้น แล้วก็หลักฐานที่เป็นชั้นรอง โดยเราก็แบ่งเป็นนะคะลักษณะของโบราณสถานหรือวัดที่อยู่ใกล้เคียงในบริเวณท้องถิ่นนั้นๆนะคะ วัดต่างๆนะคะ เช่นนักเรียนบางคนอาจจะอยู่ใกล้วัดพันเสด็จใน อาจจะอยู่ใกล้วัดพันเสด็จนอก หรืออาจจะอยู่ใกล้วัดบ่อวินนะคะ อย่างนี้เป็นต้น คำว่าโบราณสถานนะคะ ก็คือสถานที่ต่างๆที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ คราวนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของโบราณวัตถุนะคะ โบราณวัตถุก็คือสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ที่บ่งบอกในยุคสมัยประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะ เช่น เครื่องปั้นดินเผา ขวานหินนะคะ พระพุทธรูปในสมัยต่างๆ ลูกปัดนะคะ แล้วก็ ขวานสำหรับในยุคสมัยต่างๆนะคะ ในเรื่องของศิลปกรรมนะคะศิลปศิลปกรรมนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของภาพวาดจิตรกรรมงานฝาผนังที่วัดนะคะ ภาพเขียนยุคสมัยประวัติศาสตร์ที่ติดอยู่ที่ผนังถ้ำนะคะ หรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวตำนานแล้วก็หนังสือที่เล่าถึงประวัติและเหตุการณ์ในยุคสมัยนั้นๆนะคะ การที่เรานะคะศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นเนี่ยโดยอาศัยหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับความเป็นมาของท้องถิ่นนั้นๆได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับใบงานในวันนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนศึกษาเกี่ยวกับหลักฐานความเป็นมาของท้องถิ่นของนักเรียนนะคะ อย่างเช่น ข้อที่หนึ่งถามว่าท้องถิ่นของนักเรียนนะคะ นักเรียนบางคนอาศัยอยู่ที่อำเภอศรีราชาก็อาจจะเขียนไปว่าก็คืออำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ หรือว่านักเรียนอาจจะตอบในจังหวัดถิ่นฐานบ้านเกิดของนักเรียนในจังหวัดต่างๆก็ได้นะคะ ข้อที่สองก็ถามเกี่ยวกับหลักฐานที่ใช้ในการศึกษาประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ ก็อาจจะเป็นหนังสือหรือว่าเรื่องเล่าของจังหวัดต่างๆนะคะ ต่อไปการจำแนกหลักฐานชั้นต้นนะคะ ก็ นักเรียนตั้งอาศัยอยู่ที่ ใกล้กับวัดหรือว่าสถานที่ใดนะคะ เพื่อจะได้เป็นหลักฐานท้องถิ่นชั้นต้นนะคะ เอ่อ อย่างเช่น เอ่อ นักเรียนใกล้กับวัดบ่อวิน ใกล้กับ เอ่อ วัดพันเสด็จนอก ใกล้กับวัดพันเสด็จในนะคะ ส่วนหลักฐานชั้นรองนะคะ ครูขวัญก็อธิบายไปแล้ว เป็นหนังสือที่เขียนเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะ ของจังหวัดนั้นๆนะคะ เป็นหลักฐานชั้นรอง แล้วก็ข้อที่สี่ถามว่านักเรียนมีแนวทางในการดูแลโบราณสถานในท้องถิ่นของนักเรียนอย่างไรนะคะ นักเรียนก็เขียนมานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ